อ่า พี่นาย ไปแล้วเราเดินทาง จะขึ้นเครื่องบินแล้ว นะพี่นาย
แอนแอนแอนดูนี่หน่อย
Slå sammen bordplata og feste setebeltet. Sørg for at armlena er nede og at vindusskjermene er åpne. Vær vennlig å påse at bagasjen ikke blokkerer midtgangen eller nødutgangene. Den må plasseres under setet foran deg eller i bagasjehylla. I en nødsituasjon, gå til nærmeste utgang og la all håndbagasje bli liggende. All informasjon om våre sikkerhetsrutiner står beskrevet i sikkerhetskortet som ligger i setelomma foran deg. Vi takker for oppmerksomheten og ønsker dere en fin tur med oss i Norwegian.
บายบายออสโล
ภูเขาน้ำแข็งสูงทะลุหมอกขึ้นมาข้างบน เป็นน้ำแข็ง เป็นตะหนาวค่ะ ถึงแล้ว
คนแก่เดินก่อนแล้วเดี๋ยว
อ่าคนแก่ไปคนแก่ไปก่อน นี่เรามาถึงแล้วจ้า ลงเครื่องแล้วนะคะ ลงเครื่องแล้ว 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 เราจะมาดูแสงเหนือกันอ้าวพี่นาย เดินไปรับกระเป๋าจ้า ข้างล่างข้างล่าง
ให้เดินขึ้นทำไม เขาจะเปลี่ยนไหมคะ
อ้าวรอรับกระเป๋าจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้า toilet ก่อนได้ไหมอ่ะ
โอเค
นะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่รู้ว่า
อ่ะ เออจำกระเป๋าพี่นายได้อยู่หรอก
จำได้เหรอ
มาแล้วอ่ะ
ไหน
ตามไปดูแม่
อ่ะยู
มีการจับผิดกระเป๋ากระเป๋าเอาไปผิด เราต้องไปแจ้งแล้วก็รออีก รอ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  ฮะ ได้กระเป๋ามาคืนแล้ว เบิ่งพี่น้อง สีแดงเหมือนกันเด้ จะไม่ให้หลงให้ลืมกันยังไงสีแดงเป๊ะเลย แดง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  ได้คืนแล้วจ้าสลับกัน ก็เป็นตะเล่าหลงเนาะบางสีเดียวกันนั่นเป็นที่ละพี่น้องสีเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันอีกโอ้ยแบบเดียวกันเนอะเราไปได้แล้ว พวกเราเดินทางต่อได้แล้วจ้า